ใบแรกก็คืออยู่ตรงกลางแทนปัจจุบัน ใบที่สองเป็นทางซ้ายแทนอดีต แล้วก็ใบที่สามทางขวาแทนอนาคต แล้วก็ใบที่สี่อยู่ข้างล่างก็คือเป็น อิทธิพลที่เรามองไม่เห็น แล้วก็ใบสุดท้ายอยู่ข้างบน ก็คือศักยภาพที่ซ่อนอยู่นะครับ สวัสดีครับพบกับผมโจนะครับ วันนี้จะมาดูไพ่ทาโร่ในเดือนสิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ วันนี้เราจะใช้การดูรูปแบบใหม่นะครับ ก็คือการดูไพ่ห้าใบจาก เล่มนี้เลยครับ นี่ครับ ก็คือ five card spread นะครับ เดี๋ยวจะมาสับไพ่และดูกันเลยนะครับ คลิปนี้เป็นของชาวราศีมีนนะครับ ดูเดือนในเดือนสิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ เดี๋ยวจะใช้การดูไพ่ทาโร่แบบห้าใบนะครับ ใบแรกตรงกลางก็คือปัจจุบัน ทางซ้ายก็คืออดีตที่ผ่านมา ด้านขวาก็คืออนาคตที่กำลังจะมาถึง ด้านล่างก็คืออิทธิพลที่มองไม่เห็น และใบสุดท้ายด้านบนก็คือ ศักยภาพที่ซ้อนเร้นอยู่นะครับ เรามาเริ่มดูใบแรกกันเลยนะครับ ปัจจุบันของชาวราศีมีน Temperance เป็นไพ่ที่ดีมากนะครับ แสดงว่าคุณ สามารถจัดการกับ เรื่องรอบๆตัวคุณได้อย่างดีนะครับ สามารถปรองดองความขัดแย้งต่างๆในครอบครัวที่ทำงาน รู้จักหยิบจับสิ่งต่างๆมาผสมผสานกันแล้ว มาก่อให้เกิดประโยชน์ มีความเป็นนักจัดการที่ดี ในในปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนอดีตที่ผ่านมาเนี่ย สองคทาแทน คุณมีหุ้นส่วนที่ดี มีพันธมิตรที่ดี มีเพื่อนที่ดีที่จะ ทำกิจการทำงานเป็นบัดดี้ไปด้วยกัน แล้วก็ให้เกิดผลสำเร็จในเรื่องธุรกิจหรือเรื่องการงานนะครับ ส่วนด้านขวาเป็นอนาคตที่กำลังจะมาถึง อันนี้ The Tower แทนถึงการเปลี่ยนแปลงที่ ฉับพลันแล้วก็คาดไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นคืออะไรที่มันดูมั่นคงมากๆเนี่ยอย่าวางใจครับ ในเดือนสิงหาเนี่ยอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบที่ไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะครับ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่ใช่ว่าจะลบเสมอไป เช่น อาจจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาแทนความล้าหลัง เช่น ปรากฏว่าคุณอาจจะต้องมีการเปลี่ยนเอาเทคโนโลยีมาใช้แทน กำลังคนในบางตำแหน่งในองค์กร หรือว่า อะไรที่มันล้าสมัยก็ต้องปฏิรูปใหม่นะครับ ส่วนด้านล่าง อิทธิพล ที่มองไม่เห็นเนี่ย คือสี่ดาบเนี่ยแทนแทนการ การหยุดปัญหาไว้ชั่วคราว สมมุติว่า คุณกำลังมีเรื่องขัดแย้งกับใครอยู่เนี่ย จริงๆปัจจุบันเนี่ย คุณ เหมือนสงบสุขชั่วคราว แต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วอนาคตความขัดแย้งนั้นอาจจะก่อตัวกลับขึ้นมาใหม่ก็ได้ เหมือนปัญหามันยังไม่ถูกแก้ได้ชัดเจน หรืออาจจะเป็นเรื่องสุขภาพก็ได้ครับว่าอาการที่เคย เป็นมานานๆตอนนี้มันมาสงบไปชั่วคราว แต่ว่าไม่ใช่ว่ามันจะกำเริบขึ้นมาใหม่ไม่ได้ก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะครับ สุดท้ายศักยภาพที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวคุณคือ High Priestess เนี่ย มันบอกว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีเซนส์ที่ดี แล้วก็ มี สัญชาตญาณบางอย่างที่ นำมาใช้แก้ปัญหาหาทางออก ในชีวิตได้อย่างที่คนอื่นไม่มี ซึ่งจริงๆแล้วคุณอาจจะมักจะชอบใช้เหตุผลในการแก้ปัญหาต่างๆนะครับแต่ว่าซึ่งคุณก็ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีศักยภาพซึ่งก็คือความที่มีเซนส์เพราะฉะนั้นเวลาคุณเจอปัญหาที่แก้ไม่ออกเนี่ยอย่ายังไม่ต้องใช้เหตุผลมากนะครับลองตัดสินใจที่มันเกิดขึ้นจากเซนส์จากสัญชาตญาณดูแล้วคุณจะพบว่า คุณสามารถแก้ปัญหาได้อย่าง ลุล่วงไม่เคยเป็นมาก่อนเป็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณนะครับก็ขอให้ชาวราศีมีนโชคดีนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ